Good morning. Hello Hello ฮัลโหลเพื่อนเพื่อนๆ สวัสดีตอนเช้าค่ะ เช้าวันหยุด ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Vivi ไทยสวิสนะคะ สาระดีดี ไปเลยวันนี้เช้าเช้าวันหยุด เราจะไป ดูเลยว่าในครัว My Kitchen ของ Vivi นี่จะมีอะไร วันนี้ไปนำเสนอ เมนูไปเลยค่ะ วันนี้แค่นี้พอนะคะ ไปเลย อย่าเนี่ยมีเตรียมไว้แล้ว เช้าเช้า morning เมนูวิตามินซีเมนูสูตร รีดไขมันได้ผลหรือยังได้ผลที่ Vivi เคยนำเสนอไปแล้วนะคะ แต่อันนี้มาเตือนมาเตือนความทรงจำนะคะ รีดตอนนี้ ไขมันออกไป แล้วก็น้ำหนักเรานะคะ เช้าๆก็เป็นเพื่อนๆก็อาจจะทานแค่นั้นก็ไป บางคนมีงานก็ไปทำงาน วันนี้ทานแค่นี้ สูตรนี้นะคะ กาแฟดำมะนาว อันนี้หน้าท้องหน้าท้องหรือว่าไขมัน แบนแต๊แต่รีดดีท็อก sofort นะคะ แล้วก็ดื่มหนึ่งแก้ว แล้วก็อาจจะเป็นน้ำส้มนะคะ ตบท้ายไปอีก double detox <laughs> นะคะ น้ำส้มคั้นสดสดร้อยเปอร์เซ็นต์นี่ อืม อืม หอมกลิ่นน้ำส้มไม่ชอบชอบกลิ่นเปลือกส้มหน้านี้หน้าหนาวส้มเยอะแยะนะคะ มะนาวอย่าลืมนะคะ ใครอยากดีท็อกเร็วหนึ่งซีกสองซีก กาแฟดำเช้าๆค่ะ นะคะ อืม ได้ผลจริงๆ เพราะว่ากาแฟดำนี้เขาไม่มี เราเป็นน้ำส้มนี่วิตามินซีสูงมะนาวอย่างเงี้ยเขาจะไปทำให้หน้าท้องไขมันไปดีท็อกพูดง่ายๆก็เหมือนว่าไปล้างลำไส้เรานะคะนะคะ ให้ขับออกมาขับของเสียออกมาตามรูขุมขนตาม ตามจะหนักจะเบาก็นั่นแหละก็คือสุดยอดในการขับนะคะทำให้เราไขมันไม่อุดตันโอ้ยอันนี้เป็นเป็นโรคที่ top เลยมีส่วนมากคนที่มีหน้าท้องโยโย่ออกมาหมายถึงไขมันไปสะสมในร่างกายนั่นแหละค่ะ มันไม่ดีนะคะ เพื่อนๆนะคะ ถ้ามาหา Vivi อยากหุ่นดีหุ่นสวยบายเราก็ต้องก่อนจะทานเราต้องคิดด้วยนะคะ แล้วก็ไปเลย แค่นี้วันนี้จบ อาจจะ Frühstück อาจจะโยเกิร์ตนะคะ โยเกิร์ตเขาก็มีนมมีแค่แล้วว่านี่ ไข่ดาว จะหนึ่งฟองสองฟอง maximum สองฟองนี้กับมะเขือเทศ อุ้ยหน้าตาไข่ดาวแล้วแต่ หน้าตาไข่ดาวเหมือนตาเลย สองแถมมะเขือเทศไป สองสามลูกหน้าตาน่ารับประทานไหมล่ะ My Frühstück <laughs> แค่นี้ค่ะ นะคะเพื่อนๆหน้าตาน่ารับประทานไหม เพราะว่าไข่ไข่เขาจะมี สมัยก่อนมันก็ ไข่นี้มี มีคุณภาพมีโปรตีน มากมายนะคะเพราะว่านี่เป็นโปรตีนที่ไม่ เมื่อก่อนคนเข้าใจผิดว่าไข่อ้วนไข่นี้ เขาจะทำให้เราไม่หิวอาหาร สองฟองก็หกชั่วโมง ฉะนั้นช่วงหก แค่นี้ทานแค่นี้ ก็ได้ประโยชน์สูงสุดแล้วก็ ทำให้เราไม่กินจุกกินจิกเพราะว่า ไข่ก็มีสาร โอรีนแล้วก็สารพิเศษอีกหลายอย่างนะคะคลิกก็มาดูได้ เพราะว่า ทำให้เรา สมองไม่เสื่อมง่ายนะคะแถม Tomaten แถมมะเขือเทศเข้าไปนี่อืม อืม ร้องอืมเลยเพราะว่า เมนูสุขภาพพี่ชอบพี่ชอบดูแลสุขภาพค่ะไม่ชอบ อย่าไปทาน ซีซัวคนตามใจปาก มันไม่ นะคะเพื่อนๆ อย่าลืม ชอบค่ะเช้าๆเนี่ย อันนี้สูตรดีท็อก เช้าๆนี่ดื่มแล้วก็ได้วิตามินต่อผิวพรรณนะคะ ผักผลไม้ อย่าลืม แล้วก็ Frühstück Vivi น่าทานไหมล่ะ ไปกันเลยเอาไปทำดูนะเพื่อนนะคะ อาจ จะแถมโยเกิร์ตโยเกิร์ตก็มี นมมีทำให้บำรุงกระดูก นะคะ ไปเลยได้สาระดีดีบายช่อง Vivi นะคะหอมมากเอ้ยชอบชอบน้ำส้มมากดีท็อก กาแฟดำ รีด หน้า เวลาใส่กางเกงยีนเราใส่เสื้อผ้าเราจะได้สวยๆเซ็กซี่เซ็กซี่ด้วยกาแฟดำ รีดไขมัน นะคะเพื่อน บ๊ายบาย see you เป็นกำลังใจให้ Vivi หน่อยนะคะ ช่องไม่มีตัวตนช่องช่องดีๆอย่างนี้ไม่มีใครสนใจหรอก <laughs> พูดไม่ได้น้อยใจนะคะ ให้กำลังใจมาเลยใครอยากหุ่นดี อันนี้แผนก สวยๆ เพียวๆ เรียวๆ ชอบชอบ นะคะเมนูสุขภาพ บ๊ายบายค่ะเพื่อน See you next day clip เป็นกำลังใจให้หน่อยนะจ๊ะ